สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอลแฟนๆบ่าวสองลูก รายการแข่งขันวอลเลย์บอล PEA วอลเลย์บอลชายวอลเลย์บอลหญิงเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงสามสิบ กรกฎาคมเป็นรอบคัดเลือก โซนภาคอีสานตอนบน ที่สนามโรงยิมพละศึกษา อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลย วันนี้ครับ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม ภาคเช้าเริ่มเวลา แปดนาฬิกา ทีมหญิงครับ สารคามพิทยาคมพบเตรียมอุดมพัฒนาการ อุดรธานี เก้านาฬิกาสามสิบนาที ทีมหญิงอุดรพัฒนาการ พบเทศบาลหนึ่ง สว่างวิทยา เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ทีมหญิง โรงเรียนพลขอนแก่น พบสว่างแดนดิน เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที ทีมหญิงหนองคายวิทยาคารพบหนองเรือวิทยา อันนี้ภาคเช้าครับ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมรอบคัดเลือกเวลาภาคบ่าย เริ่ม สิบสี่นาฬิกา ทีมหญิง นางิ้ววิทยาสรรพบเทศบาลสองสว่างคงคา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีทีมหญิงพันดอนวิทยาพบโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครพนม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาทีมชายศรีบุญเรืองวิทยาคารพบนางิ้ววิทยาสรรเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทีมชายอากาศอำนวย พบโรงเรียนเซกา และคู่สุดท้ายวันนี้ สี่ กรกฎาคม สิบเก้านาฬิกาทีมชายโรงเรียนพลจังหวัดขอนแก่นพบเลยอนุกูลวิทยา นี่เป็นโปรแกรมการแข่งขัน PEA วอลเลย์บอลเยาวชนชายเยาวชนหญิง ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำวันที่ ยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกภาคอีสานตอนบน ติดตามเชียร์ติดตามชม เยาวชนหญิง เยาวชนชาย ภาคเช้าและภาคบ่าย เช้าเริ่ม แปดนาฬิกานะครับ มีลิงก์มาปักหมุดไว้ให้ใต้คลิปนี้ เชียร์ด้วยกัน และพบกันตามเวลาครับ